นี่เสินหยวนเงียบก่อนนะ ถ้าหากว่าฉันถูกเจิ้งเซี่ยนหยงจับได้ขึ้นมาจริงๆ ข้อได้เปรียบของฉันในการฟ้องเขาที่เขานอกใจฉันก่อนหน้านี้เพื่อแบ่งสมบัติมันก็จะหายวับไปกับตาในทันที งั้นเดี๋ยวฉันไปล็อกประตูก่อนดีกว่า ทำไมเขาถึงใจกล้าขนาดนี้กัน เขาไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอย่างนั้นหรอ อ๋อไม่มีใครอยู่บ้านอย่างนั้นหรอ ไม่มีคนอยู่แล้วยังจะเปิดแอร์อีก แอร์มันไม่ต้องใช้เงินหรือยังไงกันนะฮะ เอ้ยยายนางตัวดีนั่นวันๆเอาแต่ว่างไม่ทำอะไร งานบ้านแค่นี้ก็ยังทำไม่เป็น แม้แต่น้ำสักอึกก็ยังไม่มีให้ดื่ม หานี่มันเรื่องบ้าอะไรแล้วเนี่ยทำไมถึงล็อกประตูสองชั้นด้วย นี่เธอคงไม่อยากทำให้สามีตัวเองต้องลำบากใจหรอกใช่ไหม เอ้ยมาทำเป็นงงเป็นงอนอะไรกับฉันอีกแล้วอย่างนั้นใช่ไหม ไอ้แค่ฉันกับเด็กแล้วมันจะทำไมกัน ในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างฉันนะ มันก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์กันได้เป็นธรรมดา ไม่ให้เขาไปอย่างนั้นเหรอก็ช่างมันสิจะได้ไม่ต้องเปลืองแรงทำการบ้าน แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน คืนพรุ่งนี้ฉันจะได้มีกระสุนไปเล่นสนุกให้เต็มที่เลย พรุ่งนี้ฉันจะไปเล่นสนุกให้เต็มที่เลย คืนพรุ่งนี้รอฉันก่อน เฉินหยวนเบาๆหน่อยนะ สามีของฉันอยู่กำแพงกั้นนี่เอง เขาก็หลับไปแล้วจะไปรู้อะไรได้ยังไงล่ะ วางใจเถอะนะ แบบนี้แหละถึงจะตื่นเต้นเร้าใจที่สุด ขากฟี่ขากฟี่ เสียงของเขาดังขนาดนั้นทำเอาของฉันมันขยับตามไปโดยไม่รู้ตัว เสิ่นหยวนกำลังเล่นอยู่กับไฟชัดๆ ฉันจะปล่อยให้เขาพาเป๋ไม่ได้โดยเด็ดขาด ต้องไม่ส่งเสียงออกมาโดยเด็ดขาดเลย ไม่คิดเลยว่าเสิ่นหยวนจะดีขนาดนี้ ความรู้สึกนี่มันดีจริงๆ ดีจนไร้เทียมทานเลยล่ะ วันต่อมา เอ้ยปวดหัวชะมัดเลย เมื่อคืนที่บาร์ต้องขายเหล้าปลอมแน่ๆเลย บ้าเอ้ย หาบ้าเอ้ย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เธอไม่ได้ทำอาหารเช้ามาตั้ง2 ปีแล้วนะ เธอเป็นอะไรของเธอไปกัน แต่ความรู้สึกที่ว่าธงแดงในบ้านไม่ร่ม ธงสีรุ้งนอกบ้านโบกสะบัด มันช่างเป็นชีวิตที่ดีจริงๆ ชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้สิ ส่วนใครที่ไม่รู้นะครับ ผมจะให้เป็นเกร็ดความรู้ มันคือสำนวนที่ว่าภรรยาหลวงก็อยู่ที่บ้าน ส่วนภรรยาน้อยก็มีอยู่ข้างนอกเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ คุณครับ เมื่อวานที่ผมกลับมา ผมเห็นคุณล็อกประตูนอนไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง หลับสบายดีไหม หลับสบายดีมากเลยล่ะค่ะ บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ เรื่องที่ผิดปกติแบบนี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ จู่ๆเธอก็มาทำดีและพูดดีกับฉันขนาดนี้ หรือว่าเธอจะมีความลับอะไรปิดบังอยู่ หรือว่าเธอไปทำเรื่องอะไรที่ผิดต่อฉันมากัน บนเตียงก็ไม่มีเส้นผมผู้ชาย ไม่มีของเหลวแปลกๆด้วย ในถังขยะก็ไม่มีกระดาษทิชชู่หรือไม่เจออะไรเลย ดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนเดียวที่คิดมากไปเอง กินข้าวเถอะค่ะ เมื่อคืนตอนที่ผมหลับๆตื่นๆเหมือนผมจะได้ยินเสียงซ่อมอะไรหรือมีอะไรบางอย่างมากระแทกกำแพงคุณได้ยินมันไหม ไม่นะคะคุณน่าจะหูฝาดไปเองละมั้งส่วนฉันหลับสนิทเลยล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าเมื่อคืนฉันคงจะหูฝาดไปเองจริงๆนั่นแหละแต่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าเธอเคยบ่นว่าแอร์ที่บ้านเสียหรอกหรอทำไมฉันดูแล้วมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยล่ะ แซงทำเป็นไม่เกิดอะไรขึ้นฉันเรียกคนมาซ่อมแอร์ที่บ้านแล้วล่ะค่ะ เสียงนั่นก็คือเสียงที่มาจากการซ่อมแอร์นั่นแหละเขาไม่ได้ซ่อมแค่แอร์นะแต่เขายังซ่อมแซมหัวใจของฉันอีกด้วย และภาพก็ได้ตัดมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในเวลาเดียวกัน ว่านถิงเธอเป็นอะไรไปนะทำไมเธอถึงไม่ได้นอนมา2 วันแล้วล่ะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ หลี่อิงเพื่อนสนิทของโจว่านถิง อิงอิงเธอรู้ไหมแฟนเก่าของฉันตอนนี้รวยแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยฉันอยากจะตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย เอ๋ว่านถิงแฟนเก่าของเธอคนไหนอย่างนั้นหรอ ก็เฉินหยวนไงพูดอย่างกับว่าฉันมีแฟนเก่าหลายคนอย่างนั้นแหละ แล้วเฉินหยวนเขาไปรวยขึ้นมาได้ยังไงกันล่ะเขาไม่ใช่ว่าหลังจากที่บ้านล้มละลายไปแล้วก็ต้องถึงขั้นขายรถขายบ้านทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรอกหรอ อิงอิงเธอไม่รู้หรอกหลังจากเลิกกับฉันเขาก็พุ่งทะยานเหมือนจรวดเลยใช้เงิน3 ล้านหยวนซื้อบ้านให้ผู้หญิงคนอื่นแถมยังช่วยเทรนเนอร์ฟิตเนสคนหนึ่งซื้อรถปอร์เช่911อีกคันด้วยราคาก็2 ล้านกว่าหยวนเลยนะ ว่านถิงที่เธอพูดมามันจะเวอร์เกินไปหน่อยไหมไปไปมามาก็ใช้เงินไป5 ล้านกว่าหยวนแล้วอย่างนั้นหรอเธอรู้เรื่องพวกนี้มาได้ยังไงกันไม่ใช่ว่ามันเป็นข่าวปลอมหรอกนะ ก็ผู้หญิงคนนั้นคือเทรนเนอร์ส่วนตัวของฉันเองนะซีเขาเล่าให้ฉันฟังกับปากเลยละตอนที่ซื้อรถคันนั้นก็ยังโพสต์ลงเวยป๋ออีกด้วย พอหล่อนสามารถเกาะติดเฉินหยวนได้ปุ๊บเธอก็ลาออกเลยอิงอิงทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้กันคนคนนั้นมันควรจะเป็นฉันสิ ตอนนั้นสมองของฉันคงเพี้ยนไปแล้วแน่ๆถึงได้ทิ้งกับเฉินหยวนไปคบกับโหจิน และตอนนี้พอเฉินหยวนรวยขนาดนี้แล้วฉันก็อิจฉาจนนอนไม่หลับและนอนไม่สบายสักคืนเลยล่ะ ว่านถิงที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะนะค่อยหาคนใหม่ด้วยคุณสมบัติของเธอการจะหาผู้ชายดีๆสักคนมันไม่ยากหรอก อีกอย่างเธอเองก็ทำงานสายการบินเจอคนรวยก็เยอะแยะคนที่มีฐานะหลักล้านก็น่าจะโอเคอยู่นะ หือหลักล้านอย่างนั้นหรอตอนนี้ขนาด10 ล้านฉันยังไม่มองเลยอย่าว่าแต่หลักล้านเลย อิงอิงตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไปขอคืนดีกับเฉินหยวน แต่ว่าเฉินหยวนบล็อกทั้ง WeChat และทั้งเบอร์โทรของฉันไปหมดแล้วที่โรงเรียนฉันก็หาเขาไม่เจอเธอช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าทำไมเขาถึงใจร้ายขนาดนี้ นี่ว่านเถียงตอนนี้เธอคิดเรื่องพวกนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะใช้ชีวิตของตัวเองไปเถอะลดมาตรฐานลงมาอีกสักหน่อย อิงอิงเธอน่าเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันเลยนะเธอก็น่าจะรู้จักฉันดีนี่ ตอนนี้ฉันลดมาตรฐานของตัวเองลงไม่ได้จริงๆแม้แต่นิดเดียวก็ลดลงไม่ได้พอคิดว่าเฉินหยวนกำลังเอาเงินไปเปย์อีตัวพวกนั้นทีละตัวทีละมากๆหัวใจของฉันมันก็แทบจะแหลกสลายเลยละเงินพวกนั้นมันควรจะเป็นของฉันสิมันควรจะเป็นของฉัน แบบนั้นนะไม่ได้หรอกอิงอิงเธอต้องไปตามหาเขากับฉันนะ นี่เพื่อนๆเบอร์โทรโรงพยาบาลจิตเวชชิงชานเบอร์อะไรนะในกลุ่มรีบส่งมาให้ฉันทีเร็วเข้าเพื่อนฉันกำลังจะบ้าตายอยู่แล้วถ้าหมอไม่มาอีกฉันรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้ว